สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมมาแล้วครับกับลุงโบ้ channel ครับพี่น้องครับพี่น้องวันนี้ลุงโบพาพ่อแม่พี่น้องมากินเมนูประจำช่องเนาะครับพี่น้องเนาะเป็นจุน่องลายครับพี่น้อง เพิ่งเอามาลองเบิ่งครับพี่น้องเห็น หลายๆช่องเพิ่นเอามาจุเป็นตาแซ่บครับพี่น้อง ผักแกมมันก็มีผักกาดครับ มีผักกระเดา มีใบชะพูครับมีแตงมีมะเขือคืนครับ มีชีไทย แล้วก็ ต้นหอมชีใบเลื่อยครับฟังนี่ ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องท่านที่บ่กินดิบและก็บ่กินเนื้อนำเนาะครับเนาะ รับชมเพื่อความบันเทิงครับพี่น้องมาๆครับแซ่บๆนำกันกับลุงโบคือเก่าครับพี่น้อง คำแรกแหกมัน รสชาติมันเป็นยังไงมาที่พี่น้อง เนื้อสดมันก็จะออกหวานๆเนาะครับ ออกหวานๆเคี้ยวนึบๆแล้วก็เฮามาจิ้มกับ น้ำจิ้มขมๆนี่มันจะมันจะเข้ากันพอดีครับ สำหรับ สายเนื้อสายจุนะครับจะฮู้รสชาติกันดีเนาะครับพี่น้อง ผักกระเดาครับ เนื้อน่องลาย จุกระแซ่บลวกจิ้มกระแซ่บครับ พันกับพริกเบิ้งครับ นี่ จุนี่ <coughs> ขาดใบชะพูบ่ได้ครับ หรือว่าผักอีเลิศบ้านเฮา สิหอมเข้ากันดับกลิ่นคาวได้ดีครับ เขือคืน เอาพันกับผักครับ แจ่วก็ขมแบบย่างเด้งครับ แซ่บอีหลี อืม เบิดบ่เบิดบ่ว่ากันครับพี่น้อง หวานฉ่ำครับเนื้อ จุเข้าไปกับแจ่ว เพี้ย เข้ากันครับขมอำลำ <laughs> พี่น้องบางท่านมันจะว่า <coughs> รสชาติมันเป็นแนวไหนเนาะครับพี่น้อง เนื้อสดมันหวานครับ แล้วก็น้ำจิ้มมันออกขมๆ เอามาจิ้มกันมันจะออก ขมๆหวานๆครับ <laughs> สำหรับบางพี่น้องบ่ฮู้รสชาติเนาะครับเนาะ แต่ว่าสายจุสายเหนือเฮา เข้าใจกันดีเนาะครับพี่น้อง ยำกึบๆครับ มันซ่อนในผักกระเดา หน่อยต้นครับสิออกดอกช่วง กินยามใดก็บ่ผิดหวังครับ กินคำใดก็แซ่บคือเก่าครับ แซ่บครับพี่น้อง กับเมนูซอยจุเนื้อน่องลายครับ <coughs> ออกเหนียวเหนียวนุ่มนึบ จิ้มกับแจ่วเพี้ยขมอำลำครับแซ่บ หวานจ่วยคือเก่าครับพี่น้องครับพี่น้องลุงโบต้องขอลาไปก่อนครับพี่น้องในคลิปนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงโบนำเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงโบเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ไปแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ